เช่นเดียวกับเรื่องของสุขภาพ New Normal ก็ต้องปรับตัวและจะปรับตัวยังไง
ค่ะ
เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะที่ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเขานำระบบรักษาผู้ป่วยทางไกลแบบเรียลไทม์หรือว่าเทเลเมดิซีนนะครับมาใช้ปรากฏว่าได้ผลดีมาก ยิ่งในช่วงโควิด -19 นี้สามารถลดความแออัดผู้ป่วย ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ ติดตามได้จากรายงานครับ
เมื่อถึงเวลานัดหมายเจ้าหน้าที่ประสานแพทย์เพื่อให้ตรวจรักษาคนไข้ที่ป่วยทั้งเบาหวาน ความดัน ไขมันสูง และไตวายเรื้อรังที่อยู่จังหวัดชัยนาทผ่านระบบเทเลเมดิซีน หมอถามถึงอาการเวียนหัว ผลข้างเคียงของยา ค่าน้ำตาล และตรวจสอบรายชื่อยาให้ถูกต้อง ก่อนจ่ายยาให้เพียงพอจนถึงนัดตรวจครั้งหน้า โดยคนไข้ขอยานอนหลับเพิ่ม ซึ่งส่งทางไปรษณีย์ไม่ได้ ต้องให้ไปเบิกที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน เทเลเมดิซีนใช้กับผู้ป่วยที่อาการคงที่ เป็นการสื่อสารสองทางเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน
นอกจากคุณหมอถามอาการคนไข้หรือว่าซักประวัติแล้วเนี่ยคนไข้ก็สามารถแจ้งความต้องการหรือแจ้งอาการหรือแจ้งความผิดปกติได้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นไม่เป็นการตรวจแบบ เรียลไทม์
แม้ภาระงานจะเพิ่มขึ้นทุกหน่วยตั้งแต่เวชระเบียนจนถึงการส่งยาทางไปรษณีย์แต่เพื่อเป้าหมายลดความเสี่ยงลดการติดเชื้อของคนไข้ทุกคนก็ร่วมใจทำ
แต่ว่าเมื่อเทียบแล้วว่าการที่เราเพิ่มสัดส่วนของงานตรงนี้มากขึ้นแต่ทำให้คนไข้เนี่ยได้รับยาอย่างปลอดภัย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรายอมทำกันค่ะ
สปสช.สนับสนุนโรงพยาบาลทุกระดับให้นำเทเลเมดิซีนมาใช้โดยจ่ายชดเชยให้ทุกหน่วยบริการและเทเลเมดิซีนจะสมบูรณ์มากขึ้นในอนาคต
เรากำลังดูในเรื่องของการที่จะให้ตรวจแลบ ที่อยู่นอกโรงพยาบาลทั่วประเทศก่อนที่จะเข้ามาโรงพยาบาล แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องดูเรื่องคุณภาพเป็นหลัก แล้วก็มาตรฐาน นี่คือทิศทางของ ระบบหลักประกันที่คิดว่าจะไปในอนาคตอันใกล้นี้เลยครับผม
ทุกโรงพยาบาลมีนโยบายลดจำนวนผู้ป่วยแต่คงไว้ซึ่งการรักษาที่มีประสิทธิภาพซึ่งเห็นผลได้ชัดเจนเมื่อมีสถานการณ์โควิด -19 เป็นตัวกระตุ้นร่วมกับมีระบบหลักประกันสุขภาพที่ดีรองรับ
เพราะฉะนั้นโปรแกรมพวกนี้ฮะเราพยายามทำอยู่แล้ว แต่พอดีโควิดเนี่ยนะมันก็มีอะไรที่กระตุ้น ในโปรเจกต์ส่งยาที่บ้านเนี่ย มันถูกดันขึ้นมาใช้ได้เร็วหลังจากเตรียมการมาหลายปีมาก เพราะติดปัญหาเรื่องเงินทุน ใครจะจ่ายล่ะ แต่ครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณกองทุนเนี่ยนะฮะว่า ให้เรายืดหยุ่นได้
เทเลเมดิซีนถือเป็น New Normal ของการรักษาในอนาคต ล่าสุดระยะเวลาเพียง 2 เดือน โรงพยาบาลรามาธิบดี มีคนไข้ในระบบเทเลเมดิซีน 5,700 กว่าราย คิดเป็น 5.39% ของผู้ป่วยที่ตรวจตามปกติ กระจายอยู่ทั้งแผนกอายุรกรรม ศัลยกรรม ออร์โธปิดิกส์ เด็ก จิตเวช และสูตินรีเวช นฤมล อมรปาน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน